เอาละครับผมก็กราบ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับผม วันนี้อยู่กับผมอ่ะ ดีแปดสอง โอ้ย ผมมาจากไหนอ่ะ แค่มันอยู่ไหนวะ อ๋อ ยังไงอ่ะ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวนี้ วันนี้ผมตื่นแต่เช้า ง่วงนอน การรับชม เมื่อกี้เราได้แอบ ฟาร์มตังมานิดหน่อยนะ มันเกือบเสียท่าแล้ว ตอนแรกอะผมอยากได้ปืนไฟใช่ เปิดตู้ปุ๊บมันไม่ได้อะง่ายได้ยากอะ ร้อยล้านไปได้ได้ยากเหมือนกัน เอ้ยกัดลิงเหมือนกัน นายซื้อได้แล้วแต่ว่า ไว้ก่อน ไว้เป้าแล้ว หลอนนะ โอ้ย เฮ้ยลืม เออ โชคดีนะกู อ๋อ เปิดแล้ว ที่ปิด ที่ปิดหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ปิดลงอย่างเงี้ย ด้านนึงก็ต้องปิดลงอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตอนจบครับ ขึ้นไปก่อน ขึ้นให้หน่อย โอเคครับวันนี้ต้องปิดตรงนี้ด้วยครับ ปิดตรงนี้ แล้วก็ มันปิดด้านหน้าด้วย อันนี้ อันนี้ต้องอะไรอะ ไฟอะไร ต้องเป็นที่นั่งอะต้องหา เหลือแต่ ที่นั่ง กระจกหน้ารถ อะไรเนี่ย ด้านข้างมีกระจกยัง โอ้ยไม่มีไปหามาดิ มาตับ เอ้ากดไปทำไมวะ กดกดอีกรอบเหรอ โอเค โอเค ตอนนี้ สำหรับตัวเองครับ โอ้ย ลืมเปลี่ยนปืน ฮะ ลืมเปลี่ยนปืน ที่จริงไม่ได้ซื้อกระสุนปืนนี่หรอก ลืมเปลี่ยนปืน ไปว่าไม่มีแม็ก เฮ้ยอีมาเยอะมากเลย อยากได้ฟันเฟืองอีกอะ ต้องฟาร์มไปนานเลยอืม คลิปนี้เราแค่มาฟาร์มแบบ แต่อะไรเอาใหม่เข้าใหม่อันใหม่อันใหม่ครับก็มานะเราก็ทำครับ โอเค ถ้าเกิด ตอนแรกอาจจะเป็นนะ ตอนจบจะ ยี่สิบคลิปใช่ไหมครับ เป้าหมายคือให้ผมยี่สิบคลิปนะครับแต่ถ้าเกิดสร้างรถไม่ทันนะครับถึงสามสิบห้าคลิปนะครับ ผมครับ ก็ต้อง เล่นต่อ เปล่าวะ ต้องเล่นต่อไหม เอ้ยต้องต้องเล่นต่อ ว่าต้องรีบไปเล่นเกมอื่นไงเราต้องเล่นเกมอื่นบ้าง เกมใหม่เข้ามาเราต้องเล่น เหลือแค่ เกมวางกองทัพเท่านั้น เกมวางกองทัพ วางกองทัพ ก็วางกองทัพกองทัพกองทัพ โอ้โห ไปไปไป วิ่งไปดิ ย่ามือเปล่านี่จริงเป็นระเบิดนะ โอเคปิดได้แบบนี้เลย ผมไม้เราต้อง เป็นนินจาก่อน นารูโตะ ตุ่มนี่ไง แปลงร่างฮะ เราให้ไอ้นี่พังก่อน สาม สอง หนึ่ง มาแล้วก็จับ ตาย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  ตายกันหมด ไอ้ซอมบี้หน้าตูด ปัง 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 ต้องไปดูดูที่ตัวเองละ โอ้ย ปัง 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 ทำไมต้องปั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 งด้วยปะ คนละจิวารุแสงอุสา น้ำมันนารูโตะ คนละเรื่อง ข้าคือแสงอุสาไม่มีใครปราบข้าได้หรอกไอ้ควายงะฮะ เงี้ย เฮ้ยไปแล้วเราจ้า คุยโอ้โห โอ้ยกูจะไปมันอยู่ใกล้ทำไมอะ มึงตีกูทำไม ยาไม่เป็นไรมียาเว้ย เอา sniper มาเล่นมาเลย ปัง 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 อุ้ยอันนี้สองคิวดิ สองคิว สองคิว ไม่ส้มจังวะ อุดจังโอเคอุดแล้ว วิ่งโคโรฮะมาแล้ว โคโรฮะไม่ชอบกินคุกกี้ บอกเลยเราต้องอุดไว้ก่อนแล้วก็หลบ แล้วก็รอให้กูตายก่อนทุย ไว้เหลือกระดานเดียวไปเลยบอกเลยว่าพลังร้ายแรง sniper ปัง เปี้ยง ตุ้ม ปัง แป้ง ทำไมต้อง ปังเป้งปุ้มปังแป้งไง ทำไมต้องพูดอย่างนี้วะ อ่ะคูรูฮะก็ได้เว้ยคูรูฮะ นี่กูติดอนิเมะเกินไปเปล่าวะ แล้วก็ติดโดเรมอนไปมั้งเนี่ย มาดิสปาร์ตานะเว้ย S S สปาร์ตาสปาร์ตา เออ เออ อ้าวกระสุนหมด อ้า เอา ปัง ไอ้บังคับ จังหวะนี้แหละโอ้ slow motion ฉัน ไปแล้วตุ้มยาวไม่เป็นไร เช็คแม็กก่อน โอ้โห มาดิมาดิ อีกแปดนัดอะเออเอาให้มันตรงกัน แบบมี ระเบียบ ล่ะ ครับ เออ เอ้ยเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมา กูจอมโจรนะเว้ยจอมโจรคิดนะเว้ยอย่าอย่ามา อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า กูมีมีดนะเว้ย แล้วทำไมอ่ะอาวุธแก อะไรทำไมอันนี้คือหมัดนะเว้ยฉันมีหมัด ก็มาดิครับกูมีมีดอ้าวไอ้เล่นขี้โกงได้ แล้วกูมีปืนพกอ่ะ โอ้ยไอ้ขี้โกงเล่นกับสองเลย แล้วเปิดกูมีปืนเนี่ยล่ะไอ้สัตว์เอ้ย ถ้าเกิดกูมียาล่ะไอ้สัตว์ ถ้าเกิดกูมีสไนอ่ะโอ้โห เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินแล้วถ้ากูกูมีร้อยนัดอ่ะโอ้โห ร้อยนัด ก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ไปเลยนี่ผม นั้นผมเอ้ย จบจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปโอ้ย คลิปนี้นะขอขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดี ครับผมบ๊ายบายครับ เชฟเรียวขอไปก่อนนะ มาพร้อมปะ อะไรอยู่ได้ ปัง สองคิวลวดก็อืม ยิงที่ท้อง แล้วมาเดี๋ยว ปัง ตั้ง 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 ยิงเล่น บ๊ายบาย